สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับผมกับผมครับกับช่องช็อตเด็ดสายบันเทิงครับโดยผมแอดหนุ่มครับผมเมื่อวานครับนะหน้าช่องนะครับให้ไว้สามคู่นะครับในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนซิตี้นะครับต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับเนาะเมื่อวานก็เป็นแมนซิตี้ชนะไปแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็นะถือว่าเข้าไปนะครับผมอีกคู่หนึ่งครับโตริโน่ครับนะกับเวเนเซียครับต่อปอที่โตริโน่นะครับก็ให้ลองไปที่เวเนเซียนะครับก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าหวานเกินไปนะครับอีกหนึ่งคู่ครับนะลาโยครับ อ่าบาเยกาโนครับนะเจอกับเกตาเฟ่ครับก็ผลปรากฏว่าของในศึกลาลิก้าสเปนนะครับก็เป็นลาโยครับที่ต่อปอนะครับชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับก็เสียหูไปคู่นี้นะครับวันนี้ผมมีนะครับให้สี่คู่นะครับไปแบบเร็วๆเลยนะครับนะวันนี้ไม่มีรูปภาพประกอบนะครับเพราะว่าอัดคลิปอยู่ที่นะห้างสรรพสินค้านะครับไม่มีเวลาทำให้นะครับวันนี้ผมมีสี่คู่นะครับเป็นบอลมัดนะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับอ่าขออภัยครับอาร์เซนอลพบบอลมัดครับนะเจอห้าทุ่มครึ่งครับแล้วก็รอบห้าทุ่มครับเลเช่เจอกับนาโปลีนะครับผมแล้วก็ตามไปด้วยคู่ตัวหนึ่งสี่ห้าครับอินเตอร์มิลานครับเจอกับเวโรนานะครับในศึกกัลโช่เซเรียอานะครับแล้วก็เลอันบายาโดลิดครับเปิดบ้านแล้วก็มีเยือนของบาร์เซโลนานะครับนะเนื้อหาข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไปกันแบบเร็วๆนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปดูนะครับในศึกของกัลโช่เซเรียอานะครับต่อเนื่องไปเลยนะฮะนะฮะในศึกของนะครับ เลเช่ครับอันดับสิบเจ็ดครับเปิดบ้านกับเจอกับนาโปลีอันดับหนึ่งนะครับนะซึ่งจะเตะกันเวลาห้าทุ่มนะครับก็ราคาเปิดมาให้นาโปลีครับต่ออยู่ที่หนึ่งนะฮะลบสิบนะครับผมผลงานการพบเจอกันของทั้งคู่นะครับเนาะนะครับอันดับตารางคะแนนครับอย่างที่บอกครับเลเช่ครับ เจ้าบ้านนะครับสามสี่นัดนะครับชนะหกเสมอเก้านะครับแพ้ไปสิบเก้านะครับได้ยี่สิบสี่เสียห้าสิบหกครับมียี่สิบเจ็ดแต้มครับรั้งอันดับสิบเจ็ดของตารางนะครับส่วนนาโปลีเองก็นะครับสามสิบสี่นัดครับชนะยี่สิบสองเสมอแปดแพ้สี่ได้ห้าสิบสี่เสียยี่สิบห้ามีเจ็ดสิบสี่แต้มอันดับที่หนึ่งนะครับก็ลุ้นนะเบียดกับอินเตอร์มิลานอยู่นะครับว่าคู่นี้นั้นจะไปยังไงนะครับผลการการพบเจอกันนะครับของทั้งคู่กันแล้วกันนะครับเนาะสิบนัดล่าสุดก็ก็เป็นเลเช่นะครับนะชนะไปสองเสมอสองแพ้ไปหกครับนะล่าสุดก็นาโปลีครับเนาะเอาชนะเลเช่ไปได้นะครับเมื่อย้อนไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกครับเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสี่นะครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ไปดูผลงานนะครับของทีมเจ้าบ้านเลเช่กันบ้างครับเนาะสิบนัดหลังสุดเป็นยังไงนะครับนะผลงานสิบนัดหลังสุดของเลเช่ก็คือชนะไปหนึ่งครับเสมอสามแพ้ไปหกนะครับนะล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับโคโม่ไปครับศูนย์ประตูต่อสามนะครับผลงานสิบนัดหลังสุดครับของนาโปลีครับผมนะก็ชนะห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดก็ไปเยือนอามอนซาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็ไปเสมอกับโบโลญญานะครับอ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่าส่วนฟอร์มของนัดหลังสุดนะครับของเลเช่นะครับเล่นมีทีมเหย้านะครับเนาะแข่งสามนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สองได้หนึ่งเสียห้านะครับส่วนนาโปลีเองนะครับแข่ง เป็น ผู้มาเยือนนะครับก็สามนัดชนะหนึ่งนะครับเสมอสองแพ้ศูนย์นะครับได้สองเสียหนึ่งนะครับไปดูนะครับความพร้อมของเกมก็แล้วกันครับเจ้าบ้านเลเช่ครับนะฮะอย่างเลเช่ครับผลงานในลีกย่ำแย่นะครับไม่ชนะมาสิบเอ็ด สิบเอ็ดนัดติดต่อกันแล้วนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นแถมวันนี้มีข่าวดีนะจะได้นะครับอาเมดอนนะฮะ บิริซ่ากับนิโคล่านะครับเคลสโตวิดนะครับกลับมาจากโค้ชโทษแบนนะครับช่วยทีมได้ทันพอดีนะครับขณะที่ตัวเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับทางด้านจ่าทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแดนกลางจะวางซานติอาโก้นะครับเนาะ ปิเอโรตินะครับแล้วก็ บาทานซ่านะครับปีเออาเปียเรนะครับแล้วก็เตเต้นะครับอาโรเมนนะครับคอยปั้นเกมร่วมกับสนับสนุนหัวหอกนะครับ ตัวเป้าอย่างนิโคล่าเคอร์สนะครับตัววิดที่ซัดไปนะครับสิบประตูกับการลงเล่นสามสิบสามนัดนะครับ ไปดู ผู้มาเยือนอย่างทางฝั่งนาโปลีครับกุนซืออันอันโตนิโอนะครับคอนเต้นะครับผลงานในลีกกำลังทำได้ดีไม่แพ้มาแปดนัดติดต่อกันนะครับส่วนสภาพความพร้อมในเกมวันนี้นะครับตัวเจ็บก็จะเป็นหน้าเดิมครับทางด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาน่าจะระบบนะ สี่ สี่ สอง นะครับโดยในการจะวางนะครับฟรองนะครับอองกิซ่านะครับกับ สตานีราฟนะครับนะโปโดก้านะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนสงหอกในแดนหน้าอย่าง จาโจโคนะครับ รัสปาโดรี่นะครับยี่ที่ลงไปยี่สิบสองนัดซัดสี่ประตูและ โรเมลู ลูกากูนะครับสามสิบสองนัดสิบสองประตูนะครับลงล่าสกอร์ในเกมนี้นะครับทัศนะส่วนตัวของผมนะครับวันนี้นะครับเจ้าถิ่นเลเช่เองนะครับพวกเขามีความ มีผลงานในลีกที่ย่ำแย่นะครับไม่ชนะใครมาสิบเอ็ดนัดติดต่อกันกับฟอร์มห่วยเลยฮะวันนี้ขณะที่ทีมเยือนนาโปลีเองก็กำลังฟอร์มดุดันครับชนะมาสามนัดติดต่อกันนะครับและแซงอินเตอร์มิลานขึ้นจ่าฝูงของตารางไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแมตช์นี้ในราคาที่ออกมานะครับหนึ่งเมล็ดนะครับให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อนะครับอยู่หนึ่งลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่านะครับนะเพราะว่าราคานี้น่าอยู่ต่อนะครับแต่ถ้ามากกว่านี้หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับก็ต้องพิจารณาหาเรทราคาล่าสุดว่านะก่อนแข่งนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับว่าจะเป็นยังไงมองว่านาโปลีวันนี้นะครับกำลังสู้ต่อต่อสู้กับความ การคว้าสกูเดโต้ให้ได้นะครับช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนะครับเกมทุกเกมจึงสำคัญนะครับพวกเขาต้องการสามคะแนนทั้งหมดนะครับแถมเกมรุกก็อันตรายโดยเฉพาะมิดฟิลด์อย่างสกอตนะครับแม็กโทมิเนนะครับที่กำลังฟอร์มร้อนแรงครับสามนัดหลังสุดกดไปถึงห้าเมตรเลยทีเดียวแมตช์นี้มาเยือนทีมที่มีสถิติการเล่นย่ำแย่และไม่ชนะใครมาตั้งแต่เดือนกุมภาอย่างเลเช่เชื่อว่าวันนี้นาโปลีนะจะบุกมาไล่บี้เอาชนะได้ในราคานะครับที่ต่อมาหนึ่งลูกนะครับนะฟันธงครับนาโปลีวันนี้ชนะนะครับ อย่างน้อยครับ สองหนึ่ง นะครับ สามหนึ่ง แน่นอนครับความมั่นใจแปดทับสิบครับผมให้วางสกอร์ที่ สองจุดห้าศูนย์ นะครับมากกว่านั้นก็ให้พิจารณานะครับนะอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับก่อนเตะนะครับผมนะฮะ ผมพาคุณผู้ชมครับไปกันต่อครับในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมาค่ำคืนวันนี้ครับยกมาให้คู่อาร์เซนอลครับนะพบกับบอร์นมัธครับนะเตะกันประมาณเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยนะครับเนาะฟุตบอลวันนี้นะครับคุณพี่แม็กยกให้อาร์เซนอลกับบอร์นมัธครับสถิติ head to head ผลงานการเจอการเจอกันก่อนเกมเป็นยังไงครับอัปเดตโปรแกรมนะฟุตบอลล่าสุดเดี๋ยวผมพาไปดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมนะ มาเจอกันครับนะวันนี้นะอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธครับนะเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับผมเจ้าบ้านอาร์เซนอลเองนะครับผลงานตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับแข่งไปแล้วสามสิบสี่นัดครับชนะสิบเจ็ดแพ้สามเสมอสิบสามมีหกสิบเจ็ดแต้มรั้งอันดับสองนะครับก็ซึ่งหมดสิทธิ์ลุ้นนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับไปเรียบร้อยแล้วครับต้องยกให้ลิเวอร์พูลนะครับได้แชมป์ไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับเพื่อลุ้นอันดับสองนะครับที่ดีสุดของลีกฤดูกาลนี้นะครับผมนะฮะส่วนห้านัดล่าสุดครับ เกมในลีกนะครับชนะไปสองนะครับเสมอสามนัดล่าสุดก็เล่นเกมนี้ครับทำได้แค่เสมอกับคริสตัลพาเลซไป สองสอง ครับส่วนผลงานล่าสุดที่เพิ่งลงสนามเมื่อกลางสัปดาห์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกก็พ่ายคาบ้านให้กับเปแอสเชไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับสถานการณ์ลำบากนะครับในฟุตบอลนะทั่วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็แพ้กับเปแอสเชไปก่อนนะครับ ผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธเองครับก่อนลงสนามพวกเขามีอยู่อันดับสิบนะครับนะของตารางครับโดยแข่งไปแล้วสามสิบสี่นัดนะครับชนะสิบสามเสมอสิบแพ้สิบเอ็ดมีห้าสิบคะแนนนะครับ ผลนัดล่าสุดก็เสมอกับแมนยูไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่านะครับผลงานนะครับของทั้งคู่ในการพบเจอกันนะครับเนาะสิบนัดหลังสุดก็เป็นอาร์เซนอลชนะเจ็ดครับเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับผมล่าสุดก็นะครับบอร์นมัธเองนะเอาชนะอาร์เซนอลได้เมื่อปีที่แล้วนะครับเนาะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผลงานของนะครับ สิบนัดหลังสุดนะครับของอาร์เซนอลนะครับเจ้าบ้านนะครับนะก็ชนะไปห้าเสมอสามแพ้สองครับล่าสุดก็แพ้กับนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปศูนย์ประตูหนึ่งในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก่อนหน้านั้นก็เอาเสมอกับคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อสองครับส่วนผลงานของนะครับบอร์นมัธผู้มาเยือนเองนะครับนะก็สิบนัดล่าสุดครับก็ชนะไปสี่เสมอห้าแพ้ไปหนึ่งครับนัดล่าสุดก็เสมอกับไปเยือนคริสตัลพาเลซก็เสมอไปศูนย์ศูนย์ครับก่อนหน้านั้นก็ไปเยือน เวสต์แฮมก็เสมอไปสองประตูต่อสองครับ กับนะครับตลาดปัจจุบันที่เปิดมาให้นะครับอาร์เซนอลนะครับต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับเลือกจ่ายน้ำนะครับเนาะลบสิบนะครับนะก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ทิศทางเอ็นเอียงไปก็ไม่มีการปรับขยับขึ้นไปแต่อย่างไรนะครับก็ยังต่ออยู่ที่ราคานะครับครึ่งลูกอยู่นะครับไปดูนะฮะราคาพูนิดเดียวนะครับนะราคาพูเองก็ไม่ถึง rate นะในควรที่จะเป็นนะครับเนาะก็ยังไม่ได้ให้ค่าความสำคัญกับอาร์เซนอลโดยแท้จริงนะครับว่าอาร์เซนอลนั้นจะเป็นสิทธิ์เด็ดขาดในเกมนี้แต่อย่างไรนะครับผมก็ดูจากราคาพูเสมอแล้วนะครับรวบรวมไปเลยว่านะผลงานยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับไปดูนะความพร้อมตัวผู้เล่นของทั้งคู่ครับและของทั้งสองทีมครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมพาไปดูนะครับบทวิเคราะห์สั้นๆของผมส่วนตัวทัศนะของผมนะครับเนาะเจอกันเมื่อไหร่คู่นี้ครับต้องมีประตูให้ลุ้นกันแทบทุกครั้งนะครับเนาะในสิบนัดหลังสุดอาร์เซนอลเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับชนะไปถึงเจ็ดเสมอสองและแพ้ไปเพียงครั้งเดียวนะครับให้กับบอร์นมัธนะครับในเมื่อเดือนตุลาปีที่ผ่านมาในเกมที่พวกเขาบุกไปพ่ายศูนย์ประตูต่อสองนะครับแต่หากย้อนกลับไปที่บ้านของไอ้ปืนใหญ่นะครับอาร์เซนอลเองนะฮะบอร์นมัธแทบไม่เคยได้เฮกลับออกไปเลยนะครับหลังๆมานะครับถือเป็นจุดที่ ทีเด็ดนะครับวันนี้นะครับผมมองว่าว่า ด้วยความพร้อมแต่ละทีมนะครับเป็นอย่างไรนะครับผมมองว่าวันนี้อาร์เซนอลก็ขาดตัวหลักไปเยอะนะครับเนาะมิเกลอาร์เตต้ามิเกลอาร์เตต้าเองก็ต้องปวดหัวไม่น้อยนะครับเมื่อของกำลังตัวหลักครับบาดเจ็บยกแผงไม่ว่าจะเป็นพวกกาเบรียลกามันเจนเยส มากันเยสนะครับไฮคาเวตนะครับจอร์ดินโยกาเบรียลเจซุสพวกนี้นะครับหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะนะส่วนในด่านตัวยืม ตัวยืมติดเงื่อนไขนะฮะห้ามดวลกับทีมเก่านะครับผมคาดว่าเกมนี้จะต้องหมุนเวียนนักเตะหลายตำแหน่งนะครับโดยมีฮาริมสเตอร์ลิงนะครับเนาะ เลเลียนโดทอสซาและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับเป็นสามภาษาลาดตะข่ายนะครับอ่ะระบบน่าจะมานะฮะประมาณ สี่ สาม สาม นะครับผมบอร์นมัธเองครับกุนซือของอันติโอนะอิราอิราโอรานะครับ ดูพร้อมกว่าในแง่ของสภาพทีมนะครับ โดยขาด แค่สามตัวจี๊ดนะฮะเหลือหลังอย่างพวกเอเนสอูนันนะครับแล้วก็ไลอันคิตตี้นะครับแล้วก็หลุยซินิสเซรานะครับที่ยังไม่สามารถช่วยทีมได้นะแม้เกมนี้จะวาง อีวานิชอนนะครับอีวานิชอนนะครับนะยืนหน้าเป้านะครับโดยมีอองตัวนะอาเชมังโยนะครับจัสตินไคเวิร์ดนะแล้วก็ดังโก้นะอาซูดาร่านะครับคอยสนับสนุนนะครับน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ฟอร์มล่าสุดของแต่ละทีมครับเป็นยังไงครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับนะผลงานยังจัดว่าใช้ได้แม้เกมล่าสุดจะแพ้เปแอสเชไปนะคาบ้านศูนย์ประตูหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแต่ฟอร์มในลีกยังไม่แพ้ใครมาห้าเกมหลังสุดชนะไปสองเสมอสามแนวรับยังเหนียวแน่นนะครับ ส่วนเกมเหย้านะครับในลีกพวกเขาก็ยังแข็งแกร่งสุดๆนะครับชนะไปถึงสิบจากสิบเอ็ดนัดเสียไปแค่ห้าสิบห้าลูกเท่านั้นเองบอร์นมัธเป็นไงครับทีมเยือนวันนี้ถือว่าฟอร์มเริ่มกระเตื้องนะครับไม่แพ้ใครมาในลีกสี่เกมติดชนะหนึ่งเสมอสามแม้จะเป็นทีมรองบอล แต่ความเหนียวแน่นนะครับกลับมา เริ่มกลับมาแล้วนะครับเนาะเกมเยือนในซีซั่นนี้มีสถิติน่าสนใจนะครับชนะหกเสมอเสมอเจ็ดแพ้สี่ยิงได้สามสิบสองเสียยี่สิบหกถือว่าไม่ขี้เหร่นะเทียบเท่ากับทีมระดับกลางตารางด้วยกันนะครับบทวิเคราะห์ผมส่วนตัวนะครับแนวโน้มวันนี้นะครับเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลแน่นอนครับเพราะพวกเขาต้องการเล่นนะครับแบบ play safe เพื่อเก็บความสดไว้ลุยกับเปแอสเชในศึกเลกสองนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับการ rotation นักเตะนะอาจส่งผลต่อจังหวะของเกมพอสมควรนะยิ่งเจอกับบอร์นมัธที่กำลังเล่นกันอย่างมีวินัยนะระยะหลังนะครับสามารถยันทีมใหญ่ได้หลายครั้งนะครับทำให้รูปเกมผมมองว่าอาจจะไม่ได้เดินหน้าไล่บทการเต็มกำลังเหมือนเคยหากพูดถึงรูปเกมและวิเคราะห์บอลโดยตรงทัศนะของผมนะครับแบบตรงไปตรงมานะอาร์เซนอลยังเหนือกว่าในแง่ของศักยภาพนะครับแต่บอร์นมัธมีแนวโน้มที่จะฉกแต้มกลับออกไปได้เช่นกันนะครับแต่นะครับเกมนี้จากราคาที่ออกมานะครึ่งลูกนะครับผมยังเชียร์อาร์เซนอลอยู่นะครับอาจจะชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งหรือว่านะครับสองประตูต่อสองนะครับ อ่าคู่นี้นะครับในส่วนตัวผมมองให้มองบอลเต็มเกมเข้าไว้ก่อนนะครับผมนะในราคาที่สองอ่าลูกครึ่งข้อสามนะครับแต่ผมยังมีความมั่นใจว่านี้อาร์เซนอลอาจชนะได้นะครับในสกอร์ที่ สองศูนย์ หรือสองประตูต่อหนึ่งครับผมชี้ชัดไปที่อาร์เซนอลกันแล้วกันครับคู่นี้ครับ ผมพาคุณผู้ชมครับไปกันต่อครับในศึกของนะครับกัลโซ่เซเรียอาครับก็มีผลนะครับต่อการลุ้นอันดับแชมป์นะในศึกกัลโซ่ครั้งนี้ครับผมในรอบ ตีหนึ่งสี่สิบห้าครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านพบกับเวโรนาครับผมนะในศึกกัลโซ่เซเรียอาครับ ราคาเปิดมาให้อินเตอร์มิลานต่ออยู่ที่นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับนะวันนี้นะครับอินเตอร์มิลานนะครับนะคงจะต้องเต็มที่แล้วครับเนาะถือว่าแพงใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ดูจากรูปเกมและสถานการณ์โดยรวมแล้วนะครับตารางราคาแบบนี้นะครับเปิดให้อินเตอร์ต่อนะครับก็ต้องสู้เต็มที่เลยขี้เต็มถังแล้วครับว่าอินเตอร์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับไปดูครับนะสถิตินะครับอันดับตารางคะแนนสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับอินเตอร์มิลานเองนะครับนะก็แข่งไป สามสี่ นัดครับชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ ห้า ครับได้ เจ็ดสิบสอง เสีย สามสิบสาม มี เจ็ดสิบเอ็ด แต้มรั้งอันดับ สอง ครับรองจากนาโปลีนะฮะแต่ว่านะครับนะสนุกแน่คืนนี้นาโปลีเองผมก็วิเคราะห์ไปแล้วนะครับนะ ส่วนเวโรนาเองครับนะ สามสี่ นัดครับชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ ยี่สิบ ครับได้ สามสิบ เสีย หกสิบสอง มี สามสิบสอง แต้มรั้งอันดับ สิบหก นะครับนะผลงานการพบเจอกันของทั้งคู่ครับเนาะสิบนัดหลังสุดครับเป็นอินเตอร์มิลานครับทำได้ดีกว่าครับชนะไป แปด เสมอ สอง ไม่เคยแพ้ให้กับเวโรนาเลยนะครับนะผลงานนะครับนะ สิบนัดหลังสุดของทั้งคู่เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับสิบนัดหลังสุดทุกรายการครับอินเตอร์มิลานนะครับชนะไปเจ็ดเสมอหนึ่งครับแพ้ไปสองนะครับนะถือว่าผลงานสุดยอดครับต่างกับเวโรนาผู้มาเยือนครับสิบนัดหลังสุดครับชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ครับนะถือว่าล่าสุดก็ไปแพ้กับ เอ เอส โรม่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับบอกคุณผู้ชมนะครับหน้าหน้าปัจจุบันนะครับเลยราคาเปิดมาให้นะครับหนึ่งลูกนะครับอาจจะมีการไหลนะครับที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับก็เป็นไปได้นะครับต้องเช็คราคาก่อนแข่งขันอีกหนึ่งครั้งกันแล้วกันไปดูความพร้อมแต่ละทีมครับอินเตอร์มิลานครับกุนซืออย่างซิโมเน่อิซากิครับมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นอยู่ไม่น้อยครับเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานของฮาคานอาซันฮาโนลูนะครับที่ติดโทษแบนครับรวมถึงนะครับเบนชาแมงนะครับปาวาด้วยนะครับแล้วก็ราตาโร่นะครับมาติเนสครับที่ยังเจ็บยาวนะครับแต่ข่าวดีคือแข้งกำลังหลักอย่างนิโคนิโคโลนะครับนะอาเบล่าครับมาครุสตุลามนะครับแล้วก็เฟนดิโก้นะครับมาติโก้นะครับยังฟิตสมบูรณ์พร้อมลงช่วยทีมนะครับระบบที่คาดครับน่าจะมาระบบ สาม ห้า สอง โดยมีอานาโตบิชนะครับจับคู่กับ กอเรอานะครับในแดนหน้านะครับส่วนฝั่งเวโรน่าเองครับเนาะอย่างกุซือของเปาโลนะครับชาลตินะครับนะชาเนตินะครับนะต้องรับศึกหนักด้วยการขุมกำลังที่ไม่ครบแน่นอนครับนะเกมนี้ไม่มีดิเอโก้ครับคอปโป้ครับคอปโปล่านะครับแล้วก็ดานิเอเล่นะครับกาดิ กีดาลี่นะครับติดทดแบนนะครับส่วนตัวเจ็บนะครับมีเพียงดาว ดาวิโดวิดนะครับฮาสลุยนะครับแล้วก็พร้อมด้วยล่าสุดก็ ชูรอบนะครับที่เจ็บเพิ่มนะครับไปอีกนะครับส่วนตัวเลือกก็มีจำกัดนะครับแต่ยังมีความหวังในเกมรับจากเลวันตินี่นะครับเกมรุกก็หวังใช้ความเร็วของฮามินอาซานะครับแล้วก็เกมเมรานะครับคอยปั่นป่วนเกมเจ้าบ้านนะครับฟอร์มล่าสุดอินเตอร์มิลานอยู่ในช่วงสะดุดหนักนะครับแพ้ติดต่อกันมาในลีกสองนัดล่าสุดครับเกมล่าสุดก็เสมอกับบาร์ซ่าไปเดือดเดือด สามสาม นะครับในศึกแชมเปี้ยนลีกแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็ตามฮะ ปกติสถิติแต่แรงกดดันในเกมนี้นะครับถือว่าอย่างชัดเจนครับเรน่าเองยังคงหาชัยชนะไม่เจอในห้านัดหลังสุดนะครับฟอร์มฝืดทั้งเกมรุกเกมรับโดยเฉพาะนัดล่าสุดก็แพ้กาเจรี่คาบ้าน ศูนย์สอง นะครับแบบหมดสภาพนะครับวิเคราะห์บอลแนวโน้มวันนี้ผมให้ทัศนะว่าหากว่าการตามหน้าเสือวิเคราะห์บอลจริงๆนะครับแบบตรงไปตรงมาอินเตอร์มิลานเหนือกว่าทุกทุกมุมนะครับทั้งคุณภาพผู้เล่นแล้วก็เกมรับสถิติการเจอกันแต่พวกเขาเพิ่งเสมอกับเกมหนักบาซ่ามาอาจมีผลเรื่องความล้าบ้างนะครับ อาจจะต้องมีการ rotation ตัวจริงเพื่อเก็บแรงไว้สำหรับเลกสองในช่วงยุโรปและทำให้โอกาสที่เกมจะไหลลื่นอาจจะน้อยลงฝั่งเรน่าเองก็แม้จะไม่มีตัวหลักเลยหลายรายแต่พวกเขาน่าจะมาเน้นเกมรับเต็มพิกัดขอหนึ่งคะแนนเพื่อกลับบ้านนะฮะจังหวะโต้กลับยังพอมีลุ้นนะครับสกอร์ที่คาดวันนี้นะครับผมมองว่าอินเตอร์มิลานชนะได้สองประตูต่อศูนย์กับราคาที่ต่อมาหนึ่งลูกหรือว่าหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับให้ผมวางอินเตอร์มิลานนะกดเน้นๆไปครับรอเฮในบ้านครับคู่นี้ครับผม ไปปิดท้ายกันครับคู่สุดท้ายครับสำหรับการบทวิเคราะห์ของผมนะครับในช่องช็อตเด็ดสายบันเทิงครับนะฮะลาลิก้าสเปนครับผมนะฮะ เป็นศึกของนะครับ ลาลิก้าสเปนนะครับคืนนี้ครับเรอัลบายาโดลิดครับเปิดบ้านและการมาเยือนของยอดทีมอย่างบาร์เซโลนาครับที่กำลังเดินหน้าไล่ล่าแชมป์แบบไม่ลดคันเร่งนะครับซึ่งเกมนี้ถือว่ามีความหมายสุดๆครับสำหรับผู้มาเยือนครับต้องการยึดหัวตารางอย่างแน่นครับขณะที่บายาโดลิดเองนะครับก็ที่ตกชั้นแน่นอนแล้วครับดูเหมือนจะเล่นเพื่อศักดิ์ศรีล้วนๆนะครับ จากพาราที่เปิดวันนี้นะครับเนาะก็ต่อที่บาร์เซโลนานะครับสองลูกครึ่งนะครับนะสองลูกครึ่งเต็มเลยนะครับโดยภาพรวมของตารางบอลวันนี้นะครับเนาะเป็นอย่างไรนะครับชัดความชัดเจนความน่าสนใจบทวิเคราะห์ส่วนตัวของผมน่าจะเป็นอย่างไรครับคืนนี้ไปลุ้นกันครับผม นะฮะจะไปดูบทวิเคราะห์สุดท้ายครับได้ดูอันดับตารางคะแนนที่ครับบายาโดลิดเองแข่งสามสิบสามนัดชนะสี่เสมอสี่แพ้ยี่สิบห้าได้ยี่สิบสี่เสียแปดสิบเอ็ดมีสิบหกแต้มรั้งอันดับยี่สิบตกชั้นแน่นอนนะส่วนบาร์เซโลนาเองครับสามสิบสามนัดนะครับชนะยี่สิบสี่เสมอสี่ครับแพ้ห้าได้แปดสิบเก้าเสียสามสิบสองนะมีเจ็ดสิบหกแต้มรั้งอันดับหนึ่งของตารางอยู่นะครับผลงานการพบเจอกันของทั้งคู่ครับมาเป็นบาร์เซโลนาครับนะผลงานพบเจอกันก็เป็น ทางบายาโดลิดครับชนะไปสองเสมอศูนย์แพ้ไปถึงแปดครับสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับเป็นอย่างไรครับไปดูกันสักนิดหนึ่งกันแล้วกันครับ สิบนัดล่าสุดครับของเจ้าบ้านทุกรายการครับเนาะก็นะครับชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้ไปถึงเก้าครับล่าสุดก็แพ้ให้กับออกไปเยือนเรเบติสครับแพ้ไปถึง ห้าหนึ่ง นะครับส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนาเองครับนะบาร์เซโลนาเองก็นะครับสิบนัดล่าสุดก็ชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งล่าสุดก็เสมอกับอินเตอร์มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปสุดมันเลยครับเนาะสามประตูต่อสามนะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกับเรอัลมาดริดนะครับใน ศึก ยูฟ่าครับนะครับนะไอบอลถ้วยนะครับเนาะก็สาม สองประตูต่อสองนะครับก็ได้ ถือว่าได้แชมป์มานะครับรายการโคปาเดลีนะครับผมพร้อมครับของทั้งสองทีมครับนะสั่งบาจาริดเองนะครับเนาะนะวันนี้นะครับขาดต้องขาดผู้เล่นหลายๆครับนะทางชาบี้ชานเซสนะครับเอลิเก้นะครับโจเซฟไอดูนะครับแล้วก็คลาสไฮนะครับที่ยังเจ็บไม่หายนะครับเนาะ ก็ยังคงจะต้องมาเน้นประคองนะครับให้ไม่มากมายนะครับแต่ก็คงไม่ให้เละเกินไปเท่านั้นเองสำหรับเกมนี้นะครับยังไงก็ดูแล้วสู้บาซ่าไม่ได้แน่นอนครับทางฝั่งบาร์เซโลนาเองนะครับก็คงจะต้องนะครับนะมีขอร้ายคือการได้ขาดโรเบิร์ตครับเลวานดอฟสกี้ครับ และผู้เล่นอีกหลายคนที่ยังอยู่ใน list เดี้ยงนะครับเนาะนะครับก็คงจะไม่ได้เข้ามา ร่วมทำการแข่งขันนะครับในเกมนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับกำลังหลักอย่างเฟรานตอเรสครับราฟินยาเดยองและก็กาบี้นะครับยังพร้อมประจำการในเกมนี้น่าจะ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับ พร้อมเกมในเส้นนะตัดเต็มให้กับยาเมานะครับแล้วก็ และราฟินยานะครับเป็นตัวจี๊ดด้านบนนะครับสภาพความพร้อมของแต่ละทีมนะครับเป็นยังไงครับฟอร์มล่าสุดนะครับฟอร์มดิ่งเหวจริงๆครับสำหรับบายาโดลิดนะครับเนาะ พ่ายเจ็ดเกมรวดในศึกในลีกนะครับโดยเฉพาะเกมรับที่เละเป็นโจ๊กเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับเสียไปถึงยี่สิบสามประตูในช่วง ดังกล่าวที่ผ่านมาฟอร์มในบ้านก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับแพ้ถึงห้าจากหกเกมหลังสุดในรังตัวเองบาร์ซ่าเองครับเพิ่งเสมอสองนัดติดในเกมทั่วยุโรปและโกปาเดลีส่งผลให้ทีมยังคงร้อนแรงโดยสี่เกมล่าสุดไม่แพ้ใครและก็คว้าชัยถึงสามนัดแถมฟอร์มล่าสุดนอกบ้านไม่ชนะ ไม่ธรรมดานะครับขออภัยนะครับชนะรวดมาสี่เกมติดนะครับกับราคาเรทวันนี้นะครับเปิดมาให้นะครับที่สองลูกครึ่งนะครับวันนี้ผมก็ยังมองว่านะครับบาร์ซ่านะน่าจะกดได้ผ่านในราคานี้นะครับแต่ว่า ความชัดเจนนะครับจะเป็นอย่างไรจูงใจนะครับของทั้งสองทีมมันต่างกันลาฟ้ากับเหวนะครับเนาะมันจะเองไม่เหลืออะไรให้ลุ้นอีกแล้วส่วนบาร์ซ่าเองก็ต้องเร่งเต็มที่ครับนะเพื่อการันตีแชมป์ในลีกของตัวเองให้ได้นะครับจากราคาสองลูกครึ่งนะครับผมมองว่าวันนี้บาร์ซ่านะครับชนะได้นะครับเนาะที่ สองศูนย์ นะครับหรือว่า สามหนึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่วันนี้ผมมองว่านะครับจากราคาสองลูกครึ่งนะครับควบสามผมให้ ลองฝั่งเจ้าบ้านไปก่อนนะครับผมผมมองอย่างนั้นนะครับเพราะว่าบาร์ซ่าเองก็ต้องเก็บไว้นะครับนัดหน้าให้เต็มที่นะครับเพื่อลุ้นในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับต่อไปนะครับยังไงครับบทวิเคราะห์วันนี้ผิดพลาดบ้างไปขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันบทสรุปพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีกับบทวิเคราะห์ของผมนะครับผมนะยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับสนใจเข้ากลุ่มนะครับอ่ะได้เลยนะครับบ้านบอลสองเจ็ดนะครับยินดี ให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีนะครับมีฟุตบอลหลากหลายแนวทางให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับบทสรุปสามคู่นี้จะเป็นอย่างไรนะครับนะเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับบทสรุปของผมวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับหาโชคดีมีตังใช้ทุกท่านนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับกับช่องช็อตเด็ดสายบันเทิงโดยผมนะครับกับช่องช็อตเด็ดลุงดุยนะครับเดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะชื่อช่องนะครับในอนาคตข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับโชคดีมีตังใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับ